ให้หนูมาเลย
สวัสดีค่ะ
ยายเอาบอกให้หนูมาหน่อยหน่อย
หลานตื่นแล้วเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
ยายเอาบอกให้หนูมาหน่อยไหม
ประเทศไทยประเทศลาวอยู่ต่างประเทศ เอฟ ซี ทุกคน หลานสาวน้อยตื่นแล้ว เข้ามาแล้วก็เบิ่งคลิปให้ได้เด้อจ้าเด้อ เบิ่งคลิปให้ แม่ห้างเฒ่าแน่ แม่ห้างเฒ่าพาเพลินรายงานตัวเด้อจ้ะเนาะ YouTube ช่องใหม่ เบิ่งคลิปให้นำแหน่เด้อจ้ะเด้อ แม่ห้างเฒ่าเลี้ยงหลาน เลี้ยงหลานขี้ดื้อ มันเป็นอะไรน่ะลูก ฮะ เป็นอะไร
อันนี้มันเขียนหนูอ่ะ
อ๋อ ใครเขียนลูก
พูดเขียนก่อน
อ๋อ พี่ฮูกเขียนก่อน อ๋อ พี่ฮูกเขียนสวยจังเลย แล้วหนูเขียนอันไหนลูก
เดี๋ยวหนูจะเขียนมันนี้ไป
เหรอคะ
เห็นไหม
ไหนลูก
มันจะบอกเอาอีกอักฟังมา
อ่ะมันสวยไหมล่ะ มันสวยไหมล่ะลูก
เออแก ไม่รู้แล้วจะต้อง
อะไรอ่ะลูก
จีดา
ฉีดยา
อ้าว
เอ้า <laughs> น้องเป็นคุณหมอเหรอคะ
ค่ะ
อ๋อ คุณหมอฉีดยาเป็นด้วยเหรอ
จิดากับพ่อ
ฉีดยากับพ่อ หนูได้อะไรมาบ้างไปตลาดเมื่อวานเนี่ย ให้ยายดูหน่อยแล้ว
เนี่ยก็หนูดัดจูของเล่นมาแก่ๆแล้ว
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ซื้อของเล่นมาเยอะแยะเลย แล้วให้พี่ฮุกเล่นด้วยไหม
แกะให้นอนให้แกะมันจุนไม่ดีเลยนะ
อ๋อ พี่ฮุกยังไม่ตื่นเลย หนูตื่นก่อนเพื่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
หนูเก่งไหมคะ
เจ็บเพื่อนไปนอนเลย
เหรอคะ
เจ็บเพื่อน
คุณแม่ตื่นหรือยังคะ
ไม่พ่อตื่นไม่ได้อะแม่ตื่นไม่ได้อ่ะ
อ๋อ แม่เหนื่อยแม่ตื่นไม่ได้ แม่ยังไม่ตื่น ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ฮุกก็ยังไม่ตื่น น้องชื่ออะไรคะ
ที่
พี่อะไร
ที่เขาว่าชื่อน้อยฮู
น้องชื่อปาวาน
น้องฮู
เอาปาวานสวัสดีค่ะคุณยายก่อน
น้องฮู
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนเร็ว
น้องฮู
เอาน้องฮูกพี่วานเหรอ
อ่าฮะ
โอ้อยากเป็นพี่ น้องฮูกพี่วาน พี่ขี้ดื้อใช่ไหมเนี่ย
จึงเหรอ
หืม
จึงเหรอ
เหรอคะ ไหนเอาออกมาให้ยายเล่นด้วยมันมีอะไรบ้างล่ะ หืม
มันมียินสาวด้วยนะ
ไหนดินสออยู่ไหน
มันอยู่ก่อนที่แล้วอ้าวของหนูนี่
เหรอคะ อะไรนะ
ของหนูอ่ะ
เหรอ ตอนเย็นน้องปลาวาฬไปสนามเด็กเล่นไหมคะ
ค่ะ
ไปกับใครคะ
ไปกัดตาย
ไปกับยาย ไปกับคุณแม่ด้วย วันนี้มันมันอะไรนะ
ปันขาว
อุ้ยวันเสาร์เก่งจังเลย วันเสาร์เก่งจังเลยแม่ แม่ไม่ได้ไปทำงานใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะ
อืมแม่อยู่กับปลาวาฬ
ได้ต้องป้องแบบนี้
อะไรน่ะ ฮะ
จ้า
ยา อู้ยาเม็ดเริ่มเทิมเลย
อะไรเจ็บก่อน
อืมมาเอามาให้ยาย
เห็นไหมที่มีดัน
อันนี้พี่ฮุกให้ยายนะ พี่ฮุกซื้อมาให้ยาย พี่ฮุกบอกว่าซื้อมาให้ยายเขียนเล่น ไหนมันมีอะไรมั่งลูก เอาออกมาให้ยายดูสิ โอ้โห เยอะแยะเลย ไหนน้องหนูไปไหนหมดอ่ะ ฮะ โอ้โห คนอะไรวะ เขาเรียกอะไรลูก สีหรือเปล่า
สีค่ะ
สีเยอะแยะเลย
ไม่เปล่าไม่มีหรอก หมดแล้ว
อะไรอะลูก
หมดแล้ว
หมดแล้ว มันหมดแล้วหนูก็ไปทิ้งขยะเลยเข้าใจไหมคะ
ค่ะ นี่ค่ะของนาย
อันนี้ของพี่ฮุกนะคะ พี่ฮุกไม่ให้ มันหนูเอาของพี่ฮุกมาหรือเปล่า
นี่เหรอค่ะ
อืม โอ้ยนี่ไงของยายเนี่ย โอ้ยใครเอาของยาย พี่ฮุกเอาของยาย พี่ฮุกบอกว่าพี่ฮุกไม่ได้เอา
ใช่
พี่ฮุกโกหกยายหรือเปล่าลูก
ใช่ชู้ลำคันเลย
อืมทำไมพี่ฮุกโกหกยายเนาะ ไม่ดีนะลูกเนาะ
ใช่
อ่ะหนูบอกหวยหน่อยเร็ว หวยออกตัวไหนลูก
ออกกำลังกาย
หืม
ออกกำลังกาย
ไม่ใช่หวยออกตัวไหน
ออกกำลังกาย
ออกกำลังกาย หวยอะไรจะไปออกกำลังกาย หนูชอบตัวไหนลูก หนูชอบตัวไหน
ไม่ที่เป็นที่
โอ้พี่เป็นพี่ พี่ไม่ได้เป็นน้อง พี่เป็นพี่ใช่ไหมคะ อ่ะหนูเขียนเลย หนูวาดรูปเลย อ่ะพี่ฮุกเขียนหมดแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
พี่ฮุกเก่งไหมคะ
เอ้า นั่นเนี่ย
ไหนไหนไหน พี่ฮุกทำหมดเลยใช่ไหมลูก พี่ฮุกวาดสวยจังเลย ระบายสวยจังเลย
ใครใครมาดู
พี่ฮุกวาดรูป หนูวาดหรือเปล่าลูก
ได้หนูหิวข้าว ได้หนูหิวข้าวค่ะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว